รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับอะนะครับจากยังแฮปปี้นะครับผมก็ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการมือใหม่วัยเก๋าต่อติดโลกออนไลน์นะครับรายการ Entertainment Variety นะครับที่มีทั้งความสนุกนะครับสาระดีๆนะครับที่จะพาพี่ๆวัยเก๋าทุกท่านไปท่องโลกออนไลน์ได้อย่างมีความสุขสนุกและก็รู้เท่าทันกันนะครับ ช่วงแรกนะครับพบกับศัพท์เก๋าวันละคำนะครับวันนี้จะพาพี่ๆไปรู้จักกับคำว่า AI นะครับ AI เนี่ยนะครับมีความหมายว่าอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราไปหาคำตอบไปพร้อมๆกันนะครับช่วง2นะครับเป็นช่วงสวใช้แอปเก่งแบบไม่ต้องแอปนะครับวันนี้จะพาพี่ๆนะไปเรียนรู้การใช้งาน Google Maps นะครับในการค้นหาสถานที่นะครับว่ามีฟังก์ชันในการใช้งานอย่างไรได้บ้างนะครับเดี๋ยวเราไปเรียนรู้ด้วยกันนะครับช่วงสุดท้ายนะครับคือช่วงถามได้ตอบโดนนะครับกับคำถามที่ว่ามือถือใช้มานานเนี่ยนะครับยังสามารถใช้ได้อยู่ไหมนะครับควรจะเปลี่ยนหรือไม่นะครับเดี๋ยวเราไปค้นหาคำตอบด้วยกันนะครับถ้าเกิดพร้อมแล้วนะครับเปิดมือถือต่อเน็ตแล้วก็ท่องโลกออนไลน์ไปพร้อมกันเลยครับ
สวัสดีครับพบกับผมแบงค์จากยังแฮปปี้นะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงของศัพท์เก๋าวันละคำครับ ช่วงที่จะมาแนะนำคำศัพท์เกี่ยวกับโลกโซเชียลและคำศัพท์เทคโนโลยีใหม่ๆ ที่จะชวนพี่ๆค้นลึกไปถึงที่มา ความหมาย และวิธีการใช้แบบลงลึกไปเลยครับ ส่วนวันนี้นะครับผมจะพาพี่ๆไปรู้จักกับคำว่า artificial intelligence หรือที่เรียกกันว่า AI ครับ Artificial Intelligence หรือแปลเป็นไทยว่าปัญญาประดิษฐ์ เป็นสาขาหนึ่งของวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์ครับ แต่เดิมมุ่งเน้นในเรื่องที่จะทำให้คอมพิวเตอร์สามารถทำงานได้ใกล้เคียงกับมนุษย์ให้ได้มากที่สุด โดย AI ที่ถูกสร้างขึ้นก็จะเหมือนกับเด็กแรกเกิด ที่ต้องมาเรียนรู้สิ่งต่างๆเอง โดยการเรียนรู้ของ AI นั้นเหมือนกับมนุษย์ คือรับรู้ข่าวสารข้อมูล แล้วนำมาประมวลผล จากนั้นก็จัดเก็บเพื่อนำมาประยุกต์ใช้ในอนาคตครับ ซึ่งในปัจจุบัน AI ส่วนมากไม่ได้ต้องการจะเลียนแบบการทำงานให้เหมือนกับสมองมนุษย์เสียทีเดียว อย่าง AI ที่ถูกนำไปใช้งานจริงในอุตสาหกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการแพทย์อย่างในโรงพยาบาล ที่นำ AI มาช่วยวิเคราะห์การรักษาโรคมะเร็ง การเกษตรอย่างฟาร์มปลูกแตงกวาในญี่ปุ่น ที่ได้นำ AI มาใช้ในการคัดแยกแตงกวา ซึ่งให้ความถูกต้องถึง 95% ถือว่าเทคโนโลยี AI ไปได้ไกลมาก แถมยังสามารถพัฒนาตัวเองได้เรื่อยๆอีกด้วย ในอนาคตพวกเราคงมี AI เข้ามาเกี่ยวข้องในชีวิตเยอะมากแน่ๆเลยครับ สำหรับสัปดาห์หน้านะครับศัพท์เก๋าวันละคำจะเป็นคำว่าอะไร ฝากติดตามกันด้วยนะครับ
สวัสดีครับพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับวันจากยังแฮปปี้ครับและก็นี่คือช่วงที่2ของรายการกับชื่อช่วงที่ชื่อว่าสวใช้แอปเก่งแบบไม่ต้องแอปนะครับรายการที่จะช่วยให้พี่ใช้ แอปพลิเคชันต่างๆนะครับในมือถือของพี่ๆได้อย่างมีความสุขแล้วก็เก่งไม่แพ้เด็กๆวัยรุ่นเลยนะครับ เราก็จะมาเรียนรู้กันในเรื่องของ Facebook เรื่องของ Line เรื่องของ YouTube และก็ที่เรากำลังจะคุยกันในวันนี้ครับนั่นก็คือ Google Maps ครับสำหรับ Google Maps นะครับที่เราได้พูดคุยกันไปในตอนที่มันผ่านมานะครับเป็นยังไงบ้างครับพี่ๆได้ใช้งานกันอย่างสนุกแล้วก็มีความสุขดีใช่ไหมครับ คราวที่ผ่านมาเนี่ยเราได้พูดถึงการใช้งานที่เราสามารถวางแผนในการเดินทางของเรานะครับได้สามารถที่จะกำหนดว่าอันนี้คือสถานที่ที่เราชื่นชอบนะครับอันนี้เป็นสถานที่โปรดของเรานะครับแล้วเราก็สามารถแชร์ให้กับเพื่อนๆได้นะครับวันนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีการวางแผนท่องเที่ยวกันแบบให้มืออาชีพขึ้นไปอีกนะครับบอกได้เลยนะครับว่าพอเราเรียนรู้ในตอนนี้ไปแล้วเนี่ยนะครับพี่ๆน่าจะไปอวดเพื่อนๆรวมถึงลูกหลานได้ว่านี่แหละฉันเนี่ยแหละเป็นนักวางแผนการเดินทางตัวยงที่ใช้ Google Map ในการช่วยเหลือนะครับมาดูกันเลยนะครับตอนนี้นะครับผมอยากจะลองสมมุติว่าไปเที่ยวใกล้ๆกันแล้วกันนะครับไปอยุธยาดีไหมฮะ เวลาเราไปอยุธยาเนี่ยเราคุยกันอย่างนี้ครับว่าเราจะไปไหว้พระเราจะไป กี่วัดดีนะครับอยากจะไปวัดไหนบ้างนะครับเวลาเรานั่งคุยกันกับเพื่อนๆใช่ไหมครับเราก็มา list เลยโอเคที่อยุธยามีวัดอะไรบ้างมีวัดใหญ่ชัยมงคลมีวัดที่นู่นที่นี่นะครับเพราะฉะนั้นเราก็อยากที่จะประเมินดูก่อนนะฮะว่าเราใช้เวลาทั้งหมดเนี่ยไปเท่าไหร่นะครับวันนี้จะมาแสดงให้พี่ๆเห็นว่าเราจะเดินทางแล้วเราจะวางแผนกันอย่างไรนะครับเริ่มต้นเข้าไปที่ Google Map เลยนะครับเข้าไปที่หน้าสำรวจนะครับตอนนี้นะครับแล้วก็แตะไปที่ค้นหาที่นี่นะครับแล้วเราก็พิมพ์เข้าไปเลยนะครับว่าอยากจะไปไหนแล้วครับตอนนี้อยากไปวัด ในอยุธยานะครับพิมพ์แบบนี้เลยก็ได้นะครับง่ายๆเลยครับตรงนี้ก็จะขึ้นมาให้เราเห็นว่าวัดในอยุธยาครับแตะเข้าไป นะครับ โอ้โห ตอนนี้จะมีวัดนะครับ ขึ้นมาให้เราเห็นเลยครับว่ามีวัดอะไรบ้างนะครับ เราก็สามารถเลื่อนไปดูได้นะครับ มีวัดชัยวัฒนาราม วัดใหญ่ชัยมงคลใช่ไหมครับ วัดพระศรีสันเพชร วัดพนัญเชิงวรวิหาร ตอนนี้ผมขอเลือกสักวัดหนึ่งก่อนแล้วกันนะครับ เพื่อที่จะเราได้วางแผนกันได้นะครับผมขอเลือกวัดใหญ่ชัยมงคลก่อนก็แล้วกันนะครับ ผมแตะไปที่วัดใหญ่ชัยมงคลนะครับ เสร็จแล้วผมก็กดเส้นทางนะครับ เพื่อที่จะคำนวณ ระยะเวลาเดินทางแล้วก็คำนวณเส้นทางนะครับ ทีนี้เวลาที่เราดูเส้นทางนะครับ พี่ๆจะเห็นว่าเพิ่มเติมให้นะครับใน Google Maps เนี่ยนะครับ จะมีหลายเส้นทางให้เราได้เลือกเห็นไหมครับ มันจะมีเส้นทางที่บนหน้าจอจะเห็นว่าเป็น 1 ชั่วโมง 49 นาที นั่นคือเส้นทางที่สั้นที่สุดที่เขากำหนดมาให้นะครับ แต่ถ้าพี่ๆอยากจะเลือกเส้นทางอื่นเนี่ยนะครับ ผมจะใช้นิ้วเนี่ยนะครับจิ้มลงไปแล้วก็ซูมออกมานะครับ พี่ๆสามารถใช้นิ้วจิ้มไปที่หน้าจอแล้วก็ซูมได้นะครับ ตรงนี้พี่จะเห็นว่ามันเป็นทางเลือกให้นะครับ นี่คือ เส้นสีเทาเนี่ยเป็นเส้นทางเลือกให้นะครับ2ชั่วโมง 11 นาทีนะครับ กรณีที่เราต้องการจะใช้เส้นสีเทานี้หรือใช้ option หรือทางเลือกอื่นนะครับ เราก็แตะไปที่เส้นสีเทานี้นะครับ Google Map ก็จะคำนวณเส้นทางให้ใหม่ทันทีนะครับ ทีนี้เราไม่ต้องการใช้เวลามากครับ เราต้องการใช้เวลาที่สั้นที่สุด เราก็เลือกกลับไปที่เส้นทางเดิมได้ครับ ที่ 1 ชั่วโมง 49 นาที เห็นไหมครับ ตรงนี้ง่ายดายนะครับ ทีนี้เราไม่ได้ไปที่เดียวครับ เราต้องการจะไป ที่อื่นๆด้วยนะครับ วัดอื่นด้วยนะครับ ให้เราทำการเพิ่มจุดแวะครับ วิธีการเพิ่มจุดแวะง่ายมากครับ นั่นก็คือมองไปที่ทางด้านบนนะครับ ที่เป็นจุด 3 จุดนะครับ แต่ที่จุด 3 จุดนั้นนะครับ แล้วพี่จะเห็นเมนูคำว่าเพิ่มจุดแวะนะครับ แตะที่เพิ่มจุดแวะเลยครับ พี่จะเห็นว่า ในเมนูทางด้านบนนะครับ จะมี จุด A นะครับ ไปยังจุด B เห็นไหมครับ เราก็สามารถแตะเพิ่มจุดแวะที่จุด B ตรงนี้ไปได้นะครับ ทีนี้เราต้องการไปที่ไหนต่อล่ะ วัดพนัญเชิงวรวิหารนะครับ พิมพ์ขึ้นมาปุ๊บใช่เลยนี่เลยนะครับ เราก็ไปถึงจุดแวะที่ 2 แล้วเห็นไหมครับ Google Map คำนวณให้เราว่าเราใช้เวลาเดินทางรวมทั้งหมดนะครับ จากที่กรุงเทพณปัจจุบันนี้ที่เราอยู่ตรงนี้เนี่ยไปที่วัดใหญ่ชัยมงคลแล้วก็วัดพนัญเชิงนะครับ ตอนนี้ใช้เวลาไป 1 ชั่วโมง 53 นาที2 ชั่วโมงอันนี้เรายังพอเพิ่มวัดต่อไปได้นะครับ พอเพิ่มจุดแวะเนี่ยนะครับ พอเราเพิ่มไปจุดหนึ่งแล้วเนี่ย ทาง Google Map เนี่ยก็จะเพิ่มจุด C ขึ้นมาให้อัตโนมัติเลยนะครับ เพิ่มจุดแวะนะครับ เราลองเพิ่มแตะเข้าไปเพิ่ม เพิ่มนะครับ วิหารพระมงคลบพิตรนะครับ ตรงนี้เราแตะเข้าไปปุ๊บ ก็จะเพิ่มขึ้นมาเป็นจุดแวะที่3หรือว่าเรียกว่าจุด C นั่นเองนะครับ รวมเวลาทั้งหมดนี่คือ 2 ชั่วโมง 3 นาทีนะครับ 2 ชั่วโมง 3 นาที อยากไปที่ไหนอีกเมื่อกี้วัดพระศรีสันเพชรวัดพระศรีสันเพชร นี่คือจริงๆต้อง 9 วัดนะ <laughs> ส่วนใหญ่ใช่ไหมครับ อันนี้เราไปสัก 3-4 วัดก่อนนะครับ วัดพระศรีสันเพชรนะครับ พอแตะเข้าไปปุ๊บเนี่ยนะครับ ก็จะมีนี่ขึ้นมานะพอเราซูมเข้าไปที่ เอานิ้วนะครับซูมนี่คือการเอานิ้วเนี่ยจิ้มเข้าไปที่หน้าจอครับแล้วก็ถ่างออกนะครับ เราก็จะเห็นนะครับเส้นทางนะครับเส้นทางนี่เลยนะครับที่เราเดินทางนะครับ นี่ จะมีจุดต่างๆเกิดขึ้นนะครับ A B C แล้วก็ D นะครับตรงนี้ นะครับเราก็สามารถกำหนดการเดินทางแบบนี้ได้เห็นไหมครับง่ายดายเลยนะครับ เสร็จแล้วพอเรา กำหนดทั้งหมดเรียบร้อยแล้วเนี่ย A B C D เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็กดเสร็จสิ้นครับตอนนี้ เดินทางทั้งหมด2ชั่วโมง4นาทีครับ กดเสร็จสิ้น ปึ๊บ4จุดแวะใช้เวลา2ชั่วโมง4นาทีนะครับแล้วตรงนี้เหมือนเดิมครับเราสามารถกดไปดูขั้นตอนได้ครับ ว่า เดินทางจากตรงไหนบ้างนะครับไปเลี้ยวซ้ายตรงไหนเลี้ยวขวาตรงไหนแบบละเอียดเลยนะครับตรงนี้ แล้วก็สามารถที่จะเริ่มต้นเดินทางได้เลยนะครับจากตรงนี้เราก็สามารถกดเดินทางได้เลยนะครับเป็นยังไงครับไม่ยากเลยใช่ไหมครับการวางแผนเดินทางท่องเที่ยวตรงนี้นะครับทีนี้ เมื่อเรามีจุดสถานที่ท่องเที่ยวแล้วบางทีเราอาจจะอยากหาร้านอาหารเนาะอยากหาแบบ ร้านอร่อยๆนะครับอยากได้ที่อร่อยๆนะครับเราก็ได้ยินชื่อมาว่า ก๋วยเตี๋ยวเรือคลองสระบัวเนี่ยเป็นแบบก๋วยเตี๋ยวเรือที่มีชื่อเสียงมากนะครับเราก็อยากจะไปกินใช่ไหมฮะเราก็ พิมพ์เข้าไปนะครับคลอง สระบัวขึ้นมาแล้วนี่เลยเห็นไหมฮะ เห็นไหมครับตรงนี้เหมือนเดิมครับเวลาที่เราพิมพ์เข้าไปปุ๊บนะครับจะมีรูปภาพขึ้นมาให้เราสามารถรีวิวดูได้ว่าหน้าตาเป็นยังไงน่ากินจริงไหมนะครับเมนูอะไรที่อร่อยบ้างนะครับเราก็สามารถที่จะแตะเข้าไปดูได้นะครับนี่เลยนะครับในรูปภาพตรงนี้แตะเข้าไปดูเลยนะฮะ เห็นไหมฮะรูปก็จะใหญ่ขึ้นมาตรงนี้เห็นไหมฮะ โอเค ถ้าเราสนใจนะครับตรงนี้เราก็เลือกดูเมนูได้ดูรีวิวได้นะครับ ดูรูปภาพต่างๆที่มีคนแชร์ไว้ได้นะครับ ถึงตอนนี้เราโอเคเห็นภาพรวมแล้วน่าไปจังเลยที่นี่นะครับเราก็กดไปที่เส้นทางได้เลยครับจากตำแหน่งของเราไปที่ร้านอาหารตอนนี้นะครับ2ชั่วโมงเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเมื่อสักครู่นี้นะครับพี่ๆจะเห็นว่า จุดดีก็คืออะไรนะครับจุดดีก็คือเราสามารถที่จะรู้ได้ก่อนว่าร้านที่เราจะไปเนี่ยเขามีเมนูอะไรอร่อยบ้างนะครับมีความน่าสนใจยังไงนะครับแล้วเราควรจะสั่งอะไรดีนะครับ รวมถึงยังบอกด้วยว่าช่วงไหนที่คนเยอะหรือคนไม่เยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็สามารถวางแผนได้ดีมากๆเลยนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการ วางแผนในการที่จะเดินทางรวมถึงการที่จะไปร้านอาหารต่างๆที่เราชื่นชอบได้นะครับ เอาละครับเรายังเหลือฟังก์ชันหนึ่งที่น่าสนใจมากๆนะครับนั่นก็คือฟังก์ชันที่ชื่อว่า Street View ครับสามารถที่ทำให้เราได้เห็นมุมมองต่างๆนะครับรอบๆร้านหรือว่าลักษณะภูมิประเทศหรือว่าลักษณะบ้านหรือลักษณะร้านต่างๆได้เป็นอย่างดีนะครับเอาละครับเดี๋ยวเรามาดูในแอปพลิเคชันนะครับเมื่อกี้เราจะไปก๋วยเตี๋ยวเรือคลองสระบัวนะครับผมตอนนี้บนแผนที่นะครับก็จะขึ้นมาเป็นรูปแบบนี้เลยนะครับแล้วก็จะมีรูปมีการรีวิวต่างๆทางด้านล่างใช่ไหมครับ มองไปที่ตัวแผนที่นะครับที่จะเห็นมีรูปเล็กๆนะครับทางด้านซ้ายล่างของรูปแผนที่นะครับเราแตะที่ตรงนั้นนะครับเรียกว่า Street View ครับ เห็นไหมฮะ เราจะเห็นรูปภาพร้านนะครับซึ่งพี่ๆสามารถใช้นิ้วของพี่นะครับแตะเลื่อนไปได้นะครับเลื่อนไปได้นะครับเลื่อนไปได้แล้วก็จะมีเส้นทางบอกด้วยนะครับว่าตรงนี้จากตรงนี้เดินไปยังไงนะครับเราสามารถเห็นได้แบบเหมือนกับเรายืนอยู่ตรงนั้นเลยนะครับอันนี้น่าตื่นเต้นมากๆเลยนะฮะเวลาที่เราเลื่อนไปนะครับเลื่อนนิ้วเนี่ยฮะนิ้วเราเนี่ยนะครับแตะเข้าไปแล้วก็สามารถเลื่อนเป็นเส้นทางได้นะครับพี่สามารถแตะไปข้างหน้านะครับ ตัว Google Maps นะครับก็จะสามารถ ทำภาพเนี่ยนะครับเดินไปข้างหน้ากับพี่ได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นพี่ก็จะสามารถเห็นลักษณะรูปร้าน รวมถึงอันนี้มันก็จะดีตอนที่เวลาเราขับรถไปครับแล้วหาไม่เจอว่า ตกลงแล้วร้านอยู่ตรงไหนนะครับตอนนี้เราเห็นแล้วรูปร้านเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับเวลาที่เราไปถึงใกล้ๆแล้วเนี่ยเราจะรู้เลยว่านี่แหละใช่ละร้านแบบนี้แหละเคยเห็นในภาพแล้วเคยเห็นใน Google Maps แล้วนะครับนี่ก็เป็นประโยชน์อย่างหนึ่งของ Street View นะครับเป็นยังไงครับ สนุกกันใช่ไหมครับพี่ๆนะครับหวังว่าวันนี้ นะครับรายการของเราคงจะเป็นประโยชน์กับพี่ๆนะครับในการที่จะใช้ในการวางแผนเดินทางนะครับกำหนดสถานที่ท่องเที่ยวที่อยากจะไปนะครับวางแผนกับเพื่อนๆได้อย่างสนุกทีเดียวนะครับทั้งสถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็สถานที่ กินหรือว่าสถานที่ที่ไปพักผ่อนต่างๆนะครับหวังว่าพี่ๆนะครับจะใช้ Google Maps นะครับอย่างมีความสุขนะครับในตอนที่ผ่านๆมาเราเรียนรู้เรื่องของการใช้งาน Google Maps ทั้งการค้นหาสถานที่นะครับที่น่าสนใจรอบๆตัวเรานะครับรวมถึงการเดินทางนะครับจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งนะครับรวมถึงวันนี้เราสามารถที่จะวางแผนการเดินทางหรือการท่องเที่ยวของเราได้เป็นอย่างดีแล้วนะครับ คิดว่าพี่ๆน่าจะชอบแน่ๆเลยนะครับถ้าใช้แล้วนะครับชอบยังไงนะครับก็ไปแนะนำเพื่อนๆนะครับให้ใช้ต่อๆกันไปนะครับเราก็จะเป็นสวคนหนึ่งนะครับที่มีคุณค่าแล้วก็มีความสามารถในเรื่องเทคโนโลยีนะครับไม่ต่างกับวัยรุ่นเลยทีเดียว รอติดตาม ช่วงนะครับสวใช้แอปเก่งแบบไม่ต้องแอปได้ใหม่ในตอนหน้านะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับช่วงถามได้ตอบโดนนะครับ อยู่กับผมนะครับอะจากยังแฮปปี้ครับผมเช่นเคยนะครับอยู่กับคุณบอลจากยังแฮปปี้เช่นกันครับ
สวัสดีครับคุณอาร์เป็นไงบ้างครับ
สวัสดีครับคุณบอลครับโอ้โหนะครับมีปัญหานะครับจะมาปรึกษาคุณบอลเรื่องหนึ่งเลยตอนนี้กำลังตัดสินใจอยู่นะครับ โทรศัพท์ผมเนี่ยนะครับใช้มาได้สักพักละนะครับ ตัดสินใจว่าเอ๊ะจะซื้อดีไหมนะครับจะซื้อใหม่ดีไหมหรือว่ายังไม่ควรซื้อใหม่ดีนะครับเหตุผลเพราะว่าเห็นเขาบอกว่าแอปพลิเคชันบางอันนะครับหรือว่าเวอร์ชันอะไรต่างๆนะเราควรจะอัปเดต
อืม
แต่ผมเครื่องผมเนี่ยซื้อมาได้สักพักละ
อืม ครับ
รู้สึกว่าบางอันอัปเดตได้บางอันก็อัปเดตไม่ได้
อืม
ก็เลยชั่งใจอยู่ว่าจะซื้อใหม่ดีไหม นะคุณบอลพอมีข้อมูลจะแนะนำไหมครับ
อืม ครับผมอันนี้ส่วนใหญ่พี่ๆเนี่ย มักจะไม่ค่อยอยากจะเปลี่ยนมือถือ
ครับผม
ใช่ไหมครับเพราะว่าก็ใช้มาคุ้นมืออยู่แล้ว
ครับ
แล้วก็รู้สึกว่ากลัวจะสิ้นเปลือง
ใช่ใช่ใช่
ถูกไหม
ผมชอบคำนี้ใช้มาคุ้นมือ
อืม
ผมจำได้ว่าทุกๆครั้งเวลาจะเปลี่ยนมือถือนะพอเปลี่ยนไปใหม่ปุ๊บเนี่ยโอ้ต้องใช้เวลานะเยอะมากมายเลยนะกับการที่ต้องเรียนรู้นะครับโทรศัพท์เครื่องใหม่ๆนี่แหละเป็นเลยเหตุผลที่ผมชั่งใจว่าจะเปลี่ยนดีไหม
ครับ ครับ อืมวันนี้ผมจะเลยจะมาแนะนำ
ครับ
ว่า ไม่ต้องเปลี่ยนมือถือก็ได้
อืม
ถ้า พี่ๆยังสามารถเช็คเรื่องพวกนี้ได้อยู่
มีสัญญาณอะไรเนาะที่จะมาเช็คกันคุยกันในวันนี้ว่า
ครับ
แบบไหนควรเปลี่ยนแบบไหนควรจะยังไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้ เดี๋ยวเรามาคุยกันทีละข้อครับคุณบอลครับ
อันดับแรกนะครับมาลองเช็คดูก่อนว่าที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้มันยังอัปเดตซอฟต์แวร์เวอร์ชันใหม่ๆได้หรือเปล่า
ที่เรายังใช้อยู่สามารถอัปเดตเวอร์ชั่นใหม่ๆได้ไหม
ครับเดี๋ยวนี้เวลามีโปรแกรมใหม่ๆใช่ไหมครับเขาก็จะต้องมีการอัปเดตซอฟต์แวร์
ครับผม
คนที่ใช้ Apple ก็จะมี iOS นะครับคนใช้ Android ก็จะมีการอัปเดตของเขา
ครับ
ใช่ไหมครับซึ่งเขาก็จะประกาศว่าเดี๋ยวเขาจะมีอัปเดตเวอร์ชันนู้นเวอร์ชันนี้ขึ้นมา ทีนี้ถ้าเครื่องเราเปิดขึ้นมาปุ๊บ อัปเดตไม่ได้ แสดงว่าเครื่องนี้เริ่มล้าสมัย
อ๋อ
ทีนี้มันมีปัญหายังไงถามว่ามันยังใช้งานได้ไหม
ครับ
ก็ยังใช้งานได้ยังโทรศัพท์ได้ยังใช้งานแอปพลิเคชันได้ แต่สิ่งที่ตามมาคืออะไร การที่มันอัปเดตไม่ได้เนี่ยการใช้พลังงานของเครื่องเนี่ยมันก็จะกินพลังงานมากขึ้น
อ๋อ
เพราะว่าแอปพลิเคชันใหม่ๆรวมถึงเทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ยมันจะออกแบบมาให้ประหยัดพลังงานกว่าเดิม
เดี๋ยวนะครับคำว่าพลังงานคือแบตเตอรี่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อจะเปลืองแบตว่าอย่างนั้น
ใช่ครับลองคิดดูอย่างนี้นะครับว่าในสมัยนี้ การใช้อินเทอร์เน็ตเน็ตก็เร็วขึ้น
อือฮึ
การที่เน็ตเร็วขึ้นแสดงว่าการส่งผ่านข้อมูลต่างๆก็จะสูงขึ้นมากขึ้นในขณะที่สมัยก่อนเนี่ยมันยังไม่ได้เร็วขนาดนี้
ก็จะสูงขึ้นมากขึ้น ไม่ดีขนาดนี้
มันก็จะแบบว่าโอนถ่ายนิดๆหน่อยๆนิดๆหน่อยๆเนี่ยการใช้พลังงานของเครื่องก็จะน้อยทีนี้ตอนที่มาถึงปัจจุบันนี้เราต้องใช้เยอะขึ้นเยอะขึ้น ไอ้เครื่องเราที่เคยแบบ รับได้สมัยก่อนเนี่ยมาถึงตอนเนี้ย คุณน้าคิดว่ามันจะรับได้ไหมในข้อมูลที่มันมามากขึ้นเนี่ย
อ๋อเนาะใช่ใช่ใช่เราซื้อในตอนที่ข้อมูลมันยังไม่มีการแบบส่งต่ออะไรเยอะขนาดนี้เนาะครับ
ใช่ใช่ คือเรียกง่ายๆว่าเวลาส่งภาพส่งวิดีโอ สมัยก่อนอาจจะไม่ได้แบบว่าเขาเรียกว่า Full HD นะที่แบบว่าความละเอียดเยอะมากๆละเอียดคมชัดมากๆ
อ่าใช่ใช่ใช่ความคมชัด ไฟ
อันเนี้ยก็ต้องใช้พลังงานเยอะในการที่จะแบบส่งต่างไป เพราะฉะนั้นถ้าเรายังใช้เวอร์ชันเก่าอยู่เนี่ย มันก็จะยากขึ้นในการที่เรามาจะใช้ฟังก์ชันเหล่านี้ หรือว่าการที่จะทำให้มันสะดวกสบายสำหรับเรา
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นต้องเช็คดูก่อนว่าถ้าอัปเดตไม่ได้ เครื่องยังใช้ได้อยู่ครับ แต่อาจจะใช้ได้ไม่ครบทุกฟังก์ชัน
อ๋อคืออันนี้ ให้เราต้องทำความเข้าใจด้วยตัวเองนะว่าถ้าเครื่องเรายังคงใช้ได้อยู่
ใช่ ครับ
นะครับแต่ว่าบางอันอัปเดตไม่ได้ ก็ขอให้รู้ว่ามันเป็นเรื่องของเวอร์ชัน
ใช่ครับ
แต่ก็ต้องมาดูว่าเวอร์ชันเดิมที่เราใช้งานได้อยู่เนี่ยมันโอเคไหม
ใช่
เรายังคงใช้งานได้ปกติไหมถ้ายังโอเคก็ไม่ต้องซีเรียส
ใช่ครับ
อ๋อ
ทีเนี้ยเราอาจจะดูแล้วว่าการอัปเดตเวอร์ชันเนี่ยไม่ได้กระทบอะไรกับเรา
ครับผม
นะครับเราก็ยังใช้งานปกติเราไม่ได้ใช้แอปพลิเคชันอะไรเยอะแยะ ยังใช้ได้แต่ต้องมาเช็คข้อที่2ก่อน
ข้อสองคือ
นะครับข้อที่2ก็ดูว่าอาการของเครื่องเนี่ยมันมีการค้างไหม
อาการของเครื่องยังคงค้างไหม
ค้างไหมนี่คือแบบเปิดขึ้นมาแล้วแบบบางทีมันหยุดทำงานไปเลย
ของผมมีค้างด้วย ใช่ใช่ใช่
ถ้ามีบ่อยๆเนี่ยเป็นสัญญาณเตือน
ภาษาวัยรุ่นเรียกว่าแฮง
hang
เครื่องแฮง
เครื่อง hang
ใช่ครับ
เครื่อง hang นี่คืออาการที่แบบเปิดขึ้นมาแล้วก็ใช้งานต่อไม่ได้
อืมใช่ใช่เหมือนต้องเปิดปิดเครื่องใหม่ตลอดเวลา
ต้องปิ ด ครับ
อ๋อ
อันนี้แหละที่เขาบอกว่าการอัปเดตซอฟต์แวร์เนี่ยเขาออกแบบซอฟต์แวร์ใหม่ๆมาเพื่อที่ให้เขาคุยกันง่ายขึ้นในระหว่างโปรแกรมต่างๆระหว่างแอปต่างๆใช่ไหมครับทีนี้ไอ้แบบเวอร์ชันเก่าเนี่ยมันคือการส่งสัญญาณการสื่อสารต่างๆมันก็เหมือนแบบรุ่นเก่า
ครับ ครับ
ช้าคุยกันไม่รู้เรื่อง
ครับ
พอคุยไม่รู้เรื่องปุ๊บค้าง
อ่าใช่ใช่ใช่
เครื่องมันก็ประสิทธิภาพไปไม่ถึง
ยิ่งช่วงนี้เราเขาเรียกว่าติดต่อใช้โซเชียลกันค่อนข้างเยอะ
ครับ
นะครับเวลาจะคุยไลน์กันนะครับแล้วไลน์บางทีไม่ได้พิมพ์แค่ตัวหนังสือ
ใช่ใช่
บางทีส่งวิดีโอมาส่งไฟล์มาส่งอะไรต่างๆมาแล้วบางทีเราเป็นคนรับ มันเยอะมากๆผมเคยเครื่องอยู่ดีเครื่องน็อก
ใช่ ครับ เออ
เครื่องค้าง
เออ
นะครับแบบอยู่ดีก็น็อกไปเลย
ครับ
แล้วเปิดปิดใหม่ก็แบบคือไม่ได้คือต้องรอแบบสักพักให้เครื่องเย็นไปเลย
อืม ครับ
อย่างนี้คือสัญญาณที่ต้องระมัดระวังใช่ไหมครับ
ระมัดระวังคืออย่างที่บอกครับว่าอาจยังไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้แต่กรณีที่อยากจะเปลี่ยนก็คืออะไรครับมันเริ่มกระทบกับ
การใช้ชีวิต
การใช้งานของเรา
อ๋อ
แต่สมมติอยากจะเปิดปุ๊บเด้งตลอดเปิดปุ๊บเด้งตลอด
เริ่มไม่ไหวละว่างั้น
เริ่มไม่ไหวแล้วพอเริ่มไม่ไหวแล้วปุ๊บเนี่ยให้พิจารณาว่า
ควรเปลี่ยน
จะต้องลองเปลี่ยนแต่ถ้ายังไม่มีปัญหาแบบนั้นเก็บไว้ก่อนได้ นี่คือข้อ2นะ
ครับผม
ข้อที่3ที่ต้องดูคือ
ข้อสาม
แบตเตอรี่เวลาเครื่องที่มันเก่ามากๆนะครับแบตเตอรี่จะหมดไวสังเกตไหม
ใช่เลย
นะแบตเตอรี่มีความเสื่อม
รู้สึกว่าผมจำได้ครั้งหนึ่งผมเพิ่งจะชาร์จไปใหม่
อืม
แล้วก็ปกติชาร์จหนึ่งครั้งจะอยู่ได้หลายชั่วโมงเลยนะ
อ่า
บางทีอยู่ได้ทั้งวันเลยนะ
ใช่
แต่เครื่องผมมีครั้งหนึ่งคือชาร์จใหม่ๆปุ๊บแล้วมาใช้งานได้ไม่ถึงชั่วโมง
อืม
แบตแบบพรึบพรึบพรึบแล้วก็หายเกลี้ยงเลย
อืม
แบบนี้คือ หมายความว่า
มันเริ่มมีปัญหา
มันเริ่มมีปัญหาแล้วเริ่มเสื่อมแล้ว
อ่ะผมเล่าให้ฟังนี้เมื่อก่อนผมก็ใช้มือถือแล้วก็ไม่ยอมเปลี่ยนเวอร์ชันเหมือนกัน
อือฮึอือฮึ
คือเราก็ใช้มือถือเราก็รู้สึกว่าเครื่องนี้มันใช้แบบถนัดมือมากเลย
ครับ
เราก็ไม่ยอมเปลี่ยนทีนี้ปรากฏว่าเครื่องเนี่ยมันกินพลังงานเยอะขึ้นจากเดิมเนี่ยใช้ได้ทั้งวัน
ครับ ครับ
พอตอนหลังใช้ได้ครึ่งวัน
ครับ
ตอนหลังเหลือ3 ชั่วโมง <laughs> แล้วผมต้องทำไงผมก็ต้องเอาไอ้สายมาเสียบใช่ป่ะแล้วก็มาเสียบกับไอ้ตัว
ใช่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  power bank ไหมครับ
power bank
อ่าฮะ
ไอ้ตัวแบบไอ้ตัว
แบตสำรอง
แบตสำรองติดไว้ตลอดเวลาเลย
ใช่ตลอดเวลาเลยคือไปไหนมาไหนต้องถือนี่ตลอดเวลา
แต่ก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันผิดปกตินะแต่ว่ามันนั่งนึกดูตอนเนี้ยมันจะเหมือนกับว่า เราเหมือนคนป่วยที่ต้องเอาแบบสายน้ำเกลือไปตลอด
มีแพ็คออกซิเจนตลอดเวลา
<laughs> ดูออกไหม
ใช่ใช่ใช่
ติดไว้ตลอดเลยอ่ะแล้วก็แต่ว่าเรารู้สึกว่าก็ยังใช้ได้นะฉันก็ยังมีแบตอยู่ก็ยังเสียบได้อยู่
แต่จริงๆมันผิดเนาะ
มันผิด
มันผิดรูปแบบการใช้งานแบบปกติ
รู้ไหมเกิดอะไรขึ้น
ครับผม
ใช้จนเครื่องร้อนเลยเครื่องมันร้อนขึ้นมา
อืมใช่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 
อันเนี้ย มันเป็นการใช้พลังงานที่ผิด
ผมพูดถึงเรื่องเครื่องร้อนนี่ผมประสบตัวเองเลยนะคือเนี่ยใช้โทรแหละสักพักแล้ววางแล้วแบบจับไอ้ผนังไอ้โทรศัพท์ด้านหลังอะ
ครับ
ร้อนวูบขึ้นมาเลย นะครับนี่คืออาการของแบตเสื่อมใช่ไหมครับแล้วเครื่องมันร้อนจนเกินไป
แบตเสื่อม ใช่ครับคือนอกจากแบตเสื่อมเนี่ยการใช้พลังงานของเครื่องมันก็มากขึ้น
ใช่ครับ
มันเหมือนกับว่าเราพยายามจะเค้นเอาแบบความสามารถของมันมา
มันซึ่งมันหมดแล้ว
ซึ่งมันหมดแล้วมันแบบเหมือนกับว่าเอาอะไรอีกนี่มัน <laughs> มีแค่นี้นึกออกไหม
สงสารโทรศัพท์มากเลย
นี่แบบคือเรียกง่ายๆว่าปู่ทำได้แค่นี้
มันเป็นอย่างนี้เราซื้อโทรศัพท์มา2,000
<laughs>
แต่เราอยากใช้ศักยภาพมัน20,000
ใช่
หรือ200,000
ใช่ เขาก็ทำได้แค่นี้พอทำได้แค่นี้ปุ๊บแบตมันก็เลยลดลงแบบอย่างรวดเร็ว
อ๋อ
อันนี้แหละถ้ากระทบกับการใช้งานเราปกติ เริ่มต้องคิดแล้วว่าอันเนี้ยควรจะเปลี่ยนไหม
ครับผม อ่า
เห็นไหม
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยลองดูว่าตรงนี้มันกระทบไหม สัญญาณที่4เนี่ยคือเรามาดูว่าอุปกรณ์ที่เราใช้เนี่ย บางฟังก์ชันโดยเฉพาะอย่างเรื่องถ่ายรูปเรื่องอะไรต่างๆเนี่ย
อือฮึ
มันตอบสนองความต้องการของเราไหมตอนนี้ บางคนนะชอบถ่ายรูปสวย
อ๋อ ครับ
แล้วก็แบบพยายามจะถ่ายรูปให้ได้เหมือนเพื่อนแล้วก็มาถามว่าทำไมรูปไม่สวยเหมือนเพื่อน
อ่าใช่ใช่เกิดข้อเปรียบเทียบ
ใช่
เอ๊ะกล้องถ่ายรูปเหมือนกันทำไมภาพที่ออกมาคมชัดแตกต่างกัน
ใช่
ไม่ยอม
เคยเห็นไหมแบบว่าบางทีแบบถ่ายออกมาแล้วแบบทำไมภาพมันดูมัวมัว
ต้องสวยเหมือนกัน
ภาพมันดูแบบไม่ได้คมชัดเหมือนของเพื่อนนะ
ใช่
ครับเพราะว่าเทคโนโลยีมัน ต่างกัน
ครับผม
เทคโนโลยีแบบเดิมไม่ใช่ว่าไม่ดีนะครับแต่ว่ามันทำได้แค่นั้น
ครับผม
เออเหมือนกับสมัยก่อนเราดูทีวีก็ได้แค่ขาวดำ สมัยนี้มาดูทีวีสีแล้วก็มีทีวีที่เป็น Full HD
ครับ
มีทีวีที่มันชัดขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเทียบกันเนี่ยก็จะเห็นว่า ทีวีในรุ่นเก่าไม่สามารถที่จะมาชัดเหมือนรุ่นใหม่ได้
ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็ต้องมาดูว่าเราต้องพร้อมที่จะอัปเกรดละ
อ๋อผมนึกภาพออกแล้วโทรศัพท์ที่ของเราเนี่ยซื้อเมื่อปีที่แล้วมันก็ดีได้ดีที่สุดของเมื่อปีที่แล้ว
ครับ ใช่
แต่พอ1ปีผ่านไป2ปีผ่านไปนะโทรศัพท์เราไม่ผิดนะครับ
ครับ
เพียงแต่ว่าพอนับวันนับเวลาผ่านไปโทรศัพท์ยี่ห้ออื่นรุ่นอื่นเขาก็ต้องพัฒนาให้มันดีขึ้นดีขึ้น
ใช่
มันก็ต้องกลับมาถามตัวเองว่าเราพอใจในจุดที่เราเคยดีอยู่แล้วไหม
ครับ
นะครับเนาะถึงจะต้องมาพิจารณาว่าเราควรจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนนะครับ
ทีนี้เราก็ต้องมาเช็คดูตรงนี้แหละครับคุณนะว่าทั้งหมดที่พูดไปเนี่ยคือเรายังพอใจที่จะต้องแก้ปัญหาแบบนี้หรือเปล่า
อ่า
ผมบอกงี้โดยปกติเนี่ยเทคโนโลยีมันเปลี่ยนเร็วเดี๋ยวนี้ทุกๆ2ปีเนี่ยก็คือมันจะอัพ เปลี่ยนเป็นรุ่นใหม่รุ่นใหม่ตลอด
ใช่ใช่ใช่
ถามว่าเราจำเป็นจะต้องไปตามรุ่นใหม่ล่าสุดไหม
ครับ
จำเป็นจะต้องแบบไปซื้อเครื่องแบบว่าหลายๆหมื่นไหมไม่จำเป็น เราก็ซื้อเครื่องกลางๆได้
ครับ
มีเครื่องราคาไม่ถึงหมื่น
ครับ
หลายๆเครื่องที่สามารถใช้งานได้ดี
ครับ
นะครับแล้วก็สามารถที่จะอยู่ไปได้แบบ2ปี3ปีสบายๆนะครับก็ให้ลองเปลี่ยนทีก็เปลี่ยนให้คุ้มไปเลย
ครับ คุณบอลเคยรู้สึกอย่างนี้ไหมว่าผมเนี่ยไม่รู้ผมคิดไปเองหรือเปล่าแล้วผมก็ไม่รู้ว่าพี่ๆที่อยู่ทางบ้านหรือว่าคุณบอลเนี่ยเป็นเหมือนกันหรือเปล่านะโทรศัพท์ผมเนี่ยจะชอบเสีย ตอนที่มีรุ่นใหม่ออกมา แปลกมากเลยนะปกติก็ใช้งานอยู่ทั่วไปปกติแล้วก็ใช้กันได้ดีนะแต่พอไอ้มีรุ่นใหม่ขึ้นมาเนี่ยเอ๊ะอยู่ดีไอ้นั่นก็ช้าไอ้นี่ก็ช้านั่นก็เสื่อมไอ้นี่ก็เสื่อม
อ่า
นะแล้วรู้สึกว่าแบบ เครื่องใหม่นี่มันเย้ายวนเหลือเกิน อันนี้เป็นยังไงครับมันเป็นมายาคติหรือว่าเป็นเรื่องจริงหรือว่ายังไงครับคุณมันรู้สึกไหม
อันนี้มัน เป็นแบบนิสัยที่อยากได้ของใหม่ <laughs> คือเวลาเราเห็นของใหม่ไปดูไป่ส่องดูแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยน่าได้จังเลยน่าโดนอ่ะภาษาวัยรุ่นเรียกว่าน่าโดน
ใช แล้วยิ่งเอามา เปรียบเทียบกันเห็นความแตกต่างกันนี่โอ้โห มันดึงดูดมากเลยนะ
เออ อันเนี้ยถ้ามันเป็นโดยตามเหตุผลที่ต้องเปลี่ยนและก็อยู่ในงบประมาณที่ไม่ได้แพงเกินไปอันเนี้ยก็แสดงว่าเราเป็นคนมีเหตุมีผลในการใช้จ่าย
อ่า
แต่ถ้าเกิดไม่ใช่เรารุ่นท็อปเลยโอ้โหรุ่นนี้แหละคือแบบถือแล้วมันดูเจ๋งมากเลยมันดูแบบ
อ่า
เราก็จ่ายเลยแพง
ต้องการให้คนมองยอมรับดูเท่ใช่ไหม
ใช่ก็ไม่ต้องถึงขนาดนั้นเพราะฉะนั้นก็ต้องเช็คดูว่าที่คุณอาอยากได้เนี่ยมันอยากได้เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันจำเป็นต้องเปลี่ยน
อืม ครับ
หรือว่าเพราะเรารู้สึกว่าเฮ้ยเทคโนโลยีมันเท่จังเลยก็เลยอยากไปซื้อ
ครับ
อันเนี้ยมันก็จะต้องจ่ายเงินในกระเป๋าเยอะขึ้นกับเรื่องแบบนี้
อื
เออ
มเนาะนะครับปรึกษานิดนึงครับคุณบอลครับก่อนที่จะจบเทปนี้ครับก็
นะครับ ครับ ครับ
ผมเคยได้ยินมาว่าเอ๊ะเวลาเราจะซื้อโทรศัพท์รุ่นใหม่เนี่ยจริงๆแล้วนะครับ เราไม่จำเป็นต้องไปตามรุ่นก็ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
สิ่งแรกที่เราควรมองนะครับไม่ได้มองว่ารุ่นนั้นใหม่ไม่ใหม่
ครับ
แต่ให้เรามองว่าเราเนี่ยนะครับศักยภาพในการใช้งานของเราเนี่ยเหมาะกับรุ่นหรือระบบไหนหรือเวอร์ชั่นไหน
อืม ครับ
นะครับเราเองก็จะสามารถ save ค่าใช้จ่ายนะครับไม่ต้องไปตามรุ่นมาก
ใช่ครับ
อย่างน้อยอาจจะตามสัก 1-2 step 1-2 3 รุ่นนะครับแต่เราก็จะได้ราคาดีที่เรียกว่าราคาตกใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับ
เราก็จะได้ราคาที่ดีมากยิ่งขึ้น
ใช่ครับคือเครื่องที่ดีที่สุดเนี่ยไม่ใช่เครื่องที่ใหม่สุด
ครับผม
หรือเทคโนโลยีที่ดีที่สุด ตามข้อมูลนะครับเครื่องที่ขายได้ดีที่สุดเนี่ยจะไม่ใช่เครื่องที่ออกไปเขาเรียกว่าเป็นแบบเรือธง
เรือธงเรียกว่าเรือธง
คือแบบว่าเอามาตัวนี้คือตัวท็อปไม่ใช่ตัวที่ขายดีสุดเนี่ยจะเป็นตัวที่อยู่กลางๆราคาก็จะอยู่ในแบบที่จับต้องได้
อ่า
นะครับเพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องจ่ายแพงๆนะครับแต่ว่าเวลาไปซื้ออันนี้ผมแนะนำนิดนึงนะครับเราก็ไม่ได้สุดโต่งไปอีกทางหนึ่งว่าแบบว่าน้อง เอาแบบที่มันถูกสุด
อื
เพราะว่าเวลาเราเลือกของเนี่ยของดีสุดอาจจะไม่ใช่ที่แพงที่สุด
ใช่ครับ
และของที่คุ้มค่าที่สุดอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ถูกที่สุด
ครับ
สิ่งที่คุ้มค่าที่สุดคือสิ่งที่มันสามารถใช้งานได้ยาวนาน
ครับ
นะครับสิ่งที่มันสามารถที่จะคุ้มกับค่าใช้จ่ายที่จ่ายออกไปซึ่งผมคิดว่ามันคือในรุ่นกลางๆเนี่ยมันจะคุ้มค่าคุ้มราคากับการใช้จ่ายของพี่ๆ
ใช่ครับ
นะครับก็ลองไปเลือกดูนะครับ
ก็นะครับ หาโทรศัพท์นะครับที่ไม่จำเป็นต้องดีที่สุดนะครับแต่หาโทรศัพท์ที่เหมาะกับเราที่สุดนะครับเหมาะกับไลฟ์สไตล์เหมาะกับการใช้งานนะครับแล้วเราก็สามารถที่จะใช้ศัพท์ได้อย่างถูกต้องแล้วก็มีความสุขมากยิ่งขึ้น นะครับขอบคุณคุณบอลมากๆเลยนะครับวันนี้สำหรับวันนี้ผมได้คำตอบแล้วว่าผมควรจะเปลี่ยนโทรศัพท์หรือไม่อย่างไร
พร้อมไปถอยแล้วใช่ไหม
นะครับเชื่อว่าพี่ๆที่อยู่ทางบ้านนะครับก็น่าจะได้ข้อมูล ไปไม่มากก็น้อยเช่นเดียวกันนะครับกลับมาพบกันใหม่นะครับในรายการมือใหม่วัยเก๋าต่อติดโลกออนไลน์ในสัปดาห์หน้านะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ